สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ Channel Pink angel code ค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับการตรวจดวงชะตารายเดือนค่ะ คลิปนี้เป็นดวงชะตารายเดือนของผู้ที่เกิดวันเสาร์ค่ะ ในเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 ก่อนอื่นนะคะ แนะนำก่อนเลยว่าคลิปนี้เป็นการทำนายแบบวงกว้าง ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ให้ดูเอาไว้เป็นแนวทาง เอาไว้เตือนสติตัวเอง สุดท้ายแล้วนะคะ สิ่งเดียวที่จะเปลี่ยนดวงเราได้ดีที่สุดเลย นั่นคือการกระทำของเรานั่นเองค่ะ และอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งด้วยนะคะ ง่ายๆ โดยการคอมเมนต์ กด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ค่ะ มาเดี๋ยวเราจะมาเลือกไพ่กันนะคะ วันนี้ใช้ไพ่ชุดน่ารักเนาะ ชุดบอสซ่านะคะ ความรู้สึกก็จะ feel แบบสบายๆนะคะ แต่ว่าเอาเข้าจริงนะแม่นยำไหมชุดนี้แม่นยำนะคะ เป็นคนไทยทำด้วยชุดนี้ไปหาซื้อกันได้สำหรับคนที่ชอบสะสมไพ่นะคะ มาเราจะมาเลือกไพ่กันเลยนะคะ 12 ใบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 และ 12 นะคะ ได้มาเรียบร้อยแล้ว 12 ใบไหนดูซิคนวันเสาร์ โอ้โห เห็นใบแรกแล้วมันเกิดอะไรนะคะ ตนุ กดุมภะ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ และสุดท้ายคือตำแหน่งวินาศค่ะนะคะ เรามาดูกันตั้งแต่ใบแรกก่อนเลยนะคะ ใบแรกในเรื่องของตัวตนนะคะ ในเดือนนี้ค่ะ ไม่รู้ว่าคนวันเสาร์เป็นอะไร ดูเหมือนกับไม่ค่อยมีสมาธิ สติล่องลอย ลอยเลยนะคะ ลอยละลิ้วเลยนะคะ เวลาตอนที่เราจะทำอะไรเนี่ย มันเหมือนกับว่าตัวเราเองเนี่ยจะมีในเรื่องของอาการเหม่อลอย หรือบางทีอาจจะมีในเรื่องของภาวะ อย่างเช่น บางทีนั่งอยู่เฉยๆแบบนี้ใจลอยนะคะ ขับรถอยู่ใจลอยจะมีแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องของอารมณ์ตรงนี้นะคะ มันขึ้นมานะคะ เราอาจจะมีความรู้สึกคาดหวังกับเป้าหมาย หรือว่าชีวิตมากเกินไปอ่ะ เพราะไพ่มันขึ้นมาว่าถึงเส้นชัยแต่มันยังไม่ถึงอ่ะ แปลว่าอะไรคะ คุณอาจจะมองภาพนะคะ ในเรื่องของชีวิตตัวเองแล้วมีความรู้สึกว่าทำไมฉันไม่ไปถึงจุดนั้นสักที ทำไมฉันรู้สึกว่าชีวิตมันยังดูล่องลอย มันไม่เป็นไปตามแผน จำไว้เลยนะคะว่าชีวิตมันไม่มีสูตรสำเร็จ บางครั้งนะคะ การที่เรามองอนาคตน่ะมันเป็นสิ่งที่ดี มันเป็นสิ่งที่การันตีในเรื่องของความมั่นคงนะคะ แต่ถ้าเกิดเรามองแล้วเราทุกข์ มันไม่ใช่ละ เราต้องมองปัจจุบันละนะคะ ถ้าเกิดปัจจุบันคุณทำให้ดี ปัจจุบันคุณมีพลังใจที่เข้มแข็ง ก็จะผ่านไปได้แน่นอน เพราะว่าคนวันเสาร์เองเนี่ยจะเป็นคนหนึ่งที่ มีในเรื่องของความอึดอดทนมากนะคะ ทีนี้นะคะพอเราพูดถึงในเรื่องของอารมณ์เสร็จแล้ว เรามาดูในเรื่องของงานกันบ้างดีกว่านะคะ งานเนี่ยนะคะสำหรับคนที่ทำงานนะคะ บริษัทหรือว่าทำงานประจำนะคะ ขึ้นมาเป็นแบบนี้แปลว่าอะไรคะ ในเรื่องของงานในเดือนนี้ต้องระมัดระวังค่ะ จะมีผู้ใหญ่เนี่ยเข้ามาวุ่นวายกับคุณค่อนข้างที่จะเยอะ ค่อนข้างที่จะจุกจิกที่ผ่านมาคุณอาจจะทำงานเรื่อยๆตามหน้าที่ของตัวเอง แต่ว่าเดือนนี้ไม่ใช่ค่ะ กลับกลายเป็นว่าอาจจะมีคนเข้ามาวุ่นวายในเรื่องของสไตล์การทำงาน หรือมีการควบคุมอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการทำงาน ถามว่าคุณทำได้ไหม คุณทำได้นะ คุณก็แบบอาจจะปล่อยไปตามน้ำ ทีนี้พอมีผู้ใหญ่เข้ามาวุ่นวาย ถามว่าเราเองเนี่ยสามารถที่จะออกหรือเสนอความคิดเห็นอะไรต่างๆได้ไหม คือขึ้นมาตำแหน่งสุภาพผู้ใหญ่ไม่ค่อยได้เกื้อหนุนคุณเท่าไหร่ ฉะนั้นก็อยากจะให้ทำตามหน้าที่ไปก่อนนะคะ ส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่า เป็นในเรื่องของงานประจำนะคะ จะเป็นยังไงบ้างในเรื่องของงานนะคะ งานเนี่ยขึ้นมาในเดือนนี้งานจะไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่นะคะ คาดหวังอย่างนั้นทำอย่างนี้หรือรวมถึงในเรื่องของการสื่อสารการพูดคุยกับผู้คนเนี่ยจะต้องเหมือนกับว่าใจเย็นๆเลย เพราะว่าบางทีใครพูดอะไรมาคุณจะมีความรู้สึกว่าคุณจะหงุดหงิดหรือคุณจะมีความรู้สึกอารมณ์ในเชิงลบอะค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ มันเหมือนกับจะต้องมาบอกกับตัวเองว่ายุบหนอพองหนอนะคะ เป็นแบบนั้นไปนะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วคุณสามารถทำได้ไหมคุณสามารถทำได้ แต่ว่าไพ่ขึ้นมาเตือนแบบนี้หมายถึงอะไรคะ บางครั้งคุณอาจจะรับฟังคนอื่นมากเกินไป จนคุณไม่รู้ว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วชีวิตฉันต้องการอะไร หรือว่าหลักในชีวิตฉันหรือความเป็นตัวฉันจริงๆมันคือแบบไหนกันแน่ บางคนทำธุรกิจเนาะอยากจะเหมือนกับรันธุรกิจให้เป็นอย่างที่เราต้องการ แต่พอคนนั้นทักคนนี้ทักเป็นไงคะ เริ่มงงค่ะ จับหลักไม่ได้ ฉะนั้นให้กลับมาเซตแล้วก็ถามตัวเองดีๆว่าเราต้องการอะไรและอยากเปลี่ยนแปลงแบบไหนกันแน่นะคะ ส่วนในเรื่องของตำแหน่งการเงินค่ะ กดุมภะในเดือนนี้การเงินจะเหนื่อยเหมือนเดิมเลยนะคะ ต้องสูดหายใจเลย ต้องนั่งสมาธิ ต้องอยู่นิ่งๆเลยนะคะ ต้องระวังในเรื่องของการใช้จ่าย เพราะว่า ไพ่ขึ้นมาเป็นแบบนี้หมายถึงว่าคุณยังพอมีเงินอยู่ แต่เป็นลักษณะของเงินหมุนนะคะ ไม่สามารถที่จะเที่ยวเตร็ดเตร่หรือว่าเป็นในเรื่องของการใช้สุรุ่ยสุร่ายได้เลยนะคะ จะต้องแบบพยายามที่จะประคองในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ อย่ามัวแต่รอโอกาสนะคะ เพราะว่าตัวคุณเองอาจจะมีความรู้สึกว่าอะอยู่นิ่งๆแล้วงั้นฉันรอโอกาสดีๆเข้ามาแล้วกัน สิ่งที่ไพ่ขึ้นเพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็คือจะเป็นในเรื่องของการที่จะต้องสร้างฐานนะคะ การที่จะต้องมีในเรื่องของ connection เพิ่ม หรือว่ามีการพูดคุยกับคนอื่น เพื่อที่จะได้รับในเรื่องของมุมมองอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น ถ้าเกิดคุณอยากได้เงินเพิ่ม คุณต้องไปหาคนที่เขา มีในเรื่องของการบริหารเงินที่ดีหรือว่าประสบความสำเร็จนะคะ เชื่อมาว่าในเรื่องของกฎแรงดึงดูดก็มักจะพูดแบบนี้นะ คุณอยากเป็นแบบไหนให้คุณไปใกล้ชิดคนนั้นนะคะ เป็นแบบนี้มันจะทำให้ตัวคุณเองเนี่ยมีพลังมากขึ้น แต่ถ้าเกิดแบบคุณเนี่ยยังจัดสรรในเรื่องนี้ไม่ได้คุณก็ต้องหาคนที่เข้ามาช่วยแล้วก็ support เรื่องนี้จริงๆนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของการบริหารการเงิน เพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยบางทีคิดอยากจะทำอะไร อยากจะมีเงินสักก้อนนึงทำตรงนั้นทำตรงนี้กลับกลายเป็นว่ามันจะไม่ค่อยได้อย่างที่คุณคาดหวังเท่าไหร่นักนะคะ ส่วนในเรื่องของเพื่อนค่ะ การเดินทางเนี่ยจะมอง2มุมก่อนสหัชชะเนี่ยเป็นเกณฑ์การเดินทางใกล้แล้วก็สะท้อนไปถึงตำแหน่งเพื่อน เพื่อนเนี่ยในเดือนนี้คุณอาจจะไม่ค่อยวุ่นวายกับเพื่อนเท่าไหร่เพราะว่าคุณจะมีความรู้สึกว่าอยากจะอยู่นิ่งๆอยากจะอยู่คนเดียวมากกว่านะคะจากไพ่ใบนี้มีความรู้สึกว่าเราแบบอยากจะหลุดพ้นออกจากคนอื่นก่อนแล้วก็มาดูหัวใจตัวเองก่อนว่าเราเองต้องการอะไรบ้างนะคะแต่ยังเจอได้ไหมยังเจอได้ถ้าเกิดเป็นการเจอเนี่ยจะเป็นการเจอเพื่อนเก่าเพื่อนที่คุณรู้จักมานานยังพอมีโอกาสที่จะได้เจอแต่ว่าการเจอครั้งนี้มันจะไม่ได้เป็นการนั่งคุยกันอาจจะเป็นการไหว้พระหรือการทำกิจกรรมอะไรบางอย่างร่วมกันนะคะส่วนต่อมานะคะในเรื่องของตำแหน่งที่อยู่อาศัยตำแหน่งพันธุถือว่ายอดเยี่ยมถือว่าดีนะคะเจ้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าฟีลความรู้สึกต่างๆที่คุณนะคะ อยู่นะบริเวณนั้นนะเป็นพลังงานแบบไหนเป็นพลังงานค่อนข้างบวกแต่ว่าต้องระวังก็คือให้ระวังในเรื่องของที่บ้านอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของระบบน้ำเกิดขึ้นนะคะบางที่อาจจะมีในเรื่องของน้ำรั่วน้ำไหลน้ำซึมเกิดขึ้นนะคะแต่ก็เป็นการแก้ไขได้ง่ายๆแล้วก็ในเรื่องของญาติพี่น้องนะคะคนในครอบครัวเนี่ยก็คืออยู่ในเกณฑ์ที่ดีต่างคนต่างช่วยเหลือกันแล้วก็รู้สึกว่าทุกครั้งที่เวลาคุณได้คุยหรือคุณได้ใช้เวลากับครอบครัวเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขนะคะไม่ได้สร้างความทุกข์อะไรให้กับคุณนะคะทีนี้พอพูดถึงในเรื่องของตำแหน่งพันธุเจ้าที่ละไม่ได้มีปัญหาแต่เพิ่มนิดนึงแล้วกันเพราะขึ้นมาเกี่ยวกับน้ำแปลว่าอะไรคะบางคนอาจจะถวายน้ำบ้างไม่ได้ถวายบ้างก็ต้องหมั่นที่จะถวายน้ำทุกวันหรือว่าในสัปดาห์นึงอย่างน้อยต้องถวายน้ำประมาณ3ครั้งต่อสัปดาห์นะคะก็จะทำให้เหมือนกับว่าทุกอย่างมันดีขึ้นแล้วกันอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของความเชื่อของคนไทยเนาะอะไรก็แล้วแต่มันไม่มีผิดไม่มีถูกค่ะมันขึ้นอยู่กับว่าเรามีมุมมองแบบไหนถ้าเกิดเราทำแล้วเราสุขใจไม่ได้มีทำให้ใครเดือดร้อนคุณก็ทำไปนะคะส่วนในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะขึ้นมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยขึ้นมา3องค์เลยจะมี3อย่างนะคะจะมีเป็นในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่เข้ามาเชื่อมโยงกับคุณหรือจะเป็นช่วงที่คุณจะต้องกราบไหว้อันดับแรกเลยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพศชายนะคะเป็นกำลังของดาวเสาร์ก็คงจะหนีไม่พ้นในเรื่องของท้าวเวสสุวรรณส่วนอีก2นะคะที่ขึ้นมาเนี่ยจะเป็นตำแหน่งผู้หญิงนะคะถ้าเกิดเป็นตำแหน่งผู้หญิงเนี่ยในความคิดของปิ๊งเองเนี่ยปิ๊งเป็นสายเทพเนาะก็จะมองว่าเป็นพระแม่อุมากับพระแม่ลักษมีนะคะที่คุณจะต้องไหว้เสริมเป็นหลักในเดือนนี้นะคะ ส่วนนะคะตำแหน่งปุตตะนะคะในเรื่องของไอเดียสิ่งใหม่ๆหรืออะไรที่คุณคิดอยากทำในเดือนนี้มันกลายเป็นว่าคุณจะมีไอเดียเยอะฟุ้งไปหมดเลยไอ้นั่นก็อยากทำไอ้นี่ก็อยากทำแต่ไพ่ไม่ได้ขึ้นมาสนับสนุนเลยพอขึ้นมาว่าทำไปแล้วมันก็กลายเป็นว่าผลลัพธ์เนี่ยมันไม่ได้บวกเลยผลลัพธ์มันจะเป็นในเรื่องของเชิงลบมากกว่าถ้าเกิดทำไปแล้วเน้นความสุขกับคุณทำได้แต่ถ้าเกิดคุณแบบทำเสริมแล้วคุณจะมีความรู้สึกว่าเอ้ยขอให้แบบมันปังเลยขอให้มันแบบรุ่งเรืองได้เงินเยอะๆเลยอันนี้คือไม่เกิดขึ้นนะคะ และต่อมานะคะก็คือจะเป็นตำแหน่งความรักกันบ้างดีกว่านะคะความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะคะในเดือนนี้ต้องระมัดระวังนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ขึ้นมามีในเรื่องของเกณฑ์ที่เราจะรู้สึกเหมือนกับต่างคนต่างกลัวแล้วก็มีอะไรปกปิดบางอย่างบางอย่างคุณอาจจะไม่กล้าพูดกับคนรักตรงๆหรือว่าเขาอาจจะมีความรู้สึกกลัวคุณจนเขาไม่กล้าแสดงออกไม่กล้าพูดมันเลยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ได้มีการทะเลาะแต่มันจะเป็นเหมือนรอยร้าวเล็กๆที่มันเกิดขึ้นนะคะก็ลองพูดคุยกันดูนี่แหละคือสิ่งที่ดีที่สุดนะคะส่วนคนโสดนะคะเป็นแบบไหนคนโสดยังคงต้องโสดต่อไปนะคะเพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยจะโฟกัสแต่ในเรื่องของการทำงานวันวันหนึ่งทำงานไปก็ไม่มีเวลาละอยากจะมีคนเข้ามาไหมอยากจะมีคนเข้ามานะคะแต่ถ้าเกิดเลือกที่จะแบบไปกินของอร่อยกับการที่จะมีคนเข้ามาเนี่ยคุณจะเลือกกินของอร่อยมากกว่าเพราะคุณมีความรู้สึกว่าอ่ะไม่เป็นไรมันเป็นสิ่งที่จับต้องได้แล้วก็ให้รางวัลตัวเองโดยที่ฉันรู้ว่ามันมีความสุขแน่นอนแต่ถ้าเกิดเป็นในเรื่องของความรักเนี่ยคุณไม่รู้ว่า ถ้าเกิดคุณมีคนหนึ่งเข้ามาเนี่ยเขาจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นไหมเขาจะทำให้เหมือนกับว่าทุกอย่างมันราบรื่นหรือลงตัวนะคะอย่างที่คุณตั้งใจอย่างที่คุณหวังหรือเปล่ามันเลยกลายเป็นว่าคุณโฟกัสเรื่องงานเป็นหลักแล้วเรื่องอื่นก็คือเป็นรองลงมานะคะส่วนนะคะในเรื่องของสุขภาพนะคะตำแหน่งสุขภาพสิ่งที่ต้องระวังเลยให้ระวังในเรื่องของโรคเก่าโรคเดิมนะคะคนที่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับโรคเดิมๆเนี่ยมันจะกลายเป็นว่ามันจะกลับมาในช่วงนี้นะคะอีกอย่างหนึ่งให้ระวังเกี่ยวกับในเรื่องของช่วงล่างพวกข้อเข่าพวกขาอาจจะมีการปวดเมื่อยนะคะรวมถึงในเรื่องของเกณฑ์การเกิดอุบัติเหตุด้วยนะคะช่วงนี้สิ่งที่ต้องเสริมนะมันดูแห้งแล้งจังเลยแปลว่าอะไรคะคุณจะต้องทานน้ำบางคนอาจจะทานน้ำน้อยในเดือนที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้มีในเรื่องของเอฟเฟกต์สุขภาพมากมายเท่าไหร่แต่ว่าในเดือนนี้มันขึ้นมาว่าถ้าเกิดคุณทานน้ำน้อยเนี่ยมันจะทำให้เหมือนกับว่าร่างกายคุณเนี่ยไม่สดชื่นแล้วก็รวมถึงในเรื่องของ ความสวยความหล่อของคุณอาจจะลดน้อยลงทำให้คุณนอยแล้วคิดมากนะคะก็ต้องแบบดูแลตัวเองนิดนึงแล้วการทานน้ำอย่างน้อยก็คือวันละ8แก้วตามที่เขาบอกกันหรือว่าจะทานเยอะกว่านั้นหาอย่างอื่นเป็นตัวเสริมก็แล้วแต่นะคะแต่ก็ไม่ได้มีอะไรร้ายแรงมากมายนะคะ ส่วนตำแหน่งสุดท้ายนะคะที่เราจะพูดกันนั่นก็คือตำแหน่งลาภะพูดถึงในเรื่องของโชคลาภนะคะสื่อนำโชคนะคะบอกได้เลยเป็นที่บ้านค่ะนะคะโอ้โหอันนี้ขึ้นมาเด่นชัดได้เลยลองซื้อในเรื่องของเลขที่บ้านนะคะมีโอกาสที่จะได้รับโชคอย่างที่คาดหวังนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเลขนำโชคนะคะในเดือนนี้นะจะเป็นเลขอะไรมาดูกัน 37 15 48 3 ใบนี้เลยนะคะ เป็นเลขนำโชค แล้วก็การทำบุญเสริมนะคะ ในเดือนนี้ค่ะ ถ้าเกิดนะคะ เป็นไปได้ให้ทำบุญกับเด็กหรือทำบุญกับสัตว์นะคะ ตัวเลขนะขึ้นมานะคะ มีในเรื่องของตัวเลข 4 ดาวพุธนะคะ คุณจะทำบุญเท่าไหร่ก็ได้ แต่ขอให้มีในเรื่องของตัวเลข 4 ลงท้าย หรือว่าจะมี 4 ในเรื่องของยอดเงินตรงนั้นที่คุณบริจาคออกไป ก็จะเป็นในเรื่องของเคล็ดลับการเสริมดวงสำหรับในเดือนนี้นะคะ จบแล้วค่ะสำหรับการทำนายทั้งหมดนะคะ ถ้าเกิดใครนะคะ อยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งนะคะ ง่ายๆเลย คอมเมนต์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ เราจะได้มาอัพคลิปแล้วก็พูดคุยกันบ่อยๆนะคะ เดือนนี้ก็จบแล้ว ยังไงเจอกันใหม่เดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ